ภูมิปัญญาชาวบ้าน ลูกประคบสมุนไพร
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มภูมิปัญญาไม่ได้ครับว้าวสำหรับวันนี้นะครับ กลุ่มของพวกเราจะพาท่านผู้ชม ไปดูการทำลูกประคบนะครับ ซึ่งเราจะไปกันที่หมู่บ้านร่มสุขแปดนะครับ นี่เราพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วเริ่มเข้าไปสตาร์ทรถสตาร์ทรถ
กล้องมากล้องมา
หมวกกันน็อกพร้อมกันหรือยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หมู่บ้านร่มสุขแปดนะครับ ซึ่งเราจะมาหาวิธีทำลูกประคบหรือว่าสรรพคุณต่างๆ จากอาใหญ่ครับ สวัสดีครับอาใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คืออยากจะทราบว่ารูปประคบเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
อ้าวมีขมิ้น ไปหยิบมา
เฮ้ย
ขมิ้น
นี่เหรอ
ยกตะกร้ามาเลย
เอาละ
นี่ไงไปดูไปดูของหอมเออมีประกอบด้วยขมิ้น
นี่ขมิ้น ขมิ้นแล้วอะไรครับ
ไผ่มะกรูดมะขามเอามานี่มาเดิมมายกมาเลย
อันนี้คือไผ่ใช่ไหมครับ
อันนี้คือ
นี่คือหัว
ไผ่
ขิงวะ
ไผ่ไผ่
เอาละ
อันนี้ อันนี้ขมิ้น อันนี้หัวไผ่อันนี้มะกรูดตะไคร้หอมเอามา
ตะไคร้
เอามาเยอะๆเลยลูก
อ่าตะไคร้ครับ
นี่แหละ ส่วนประกอบ อ่าไหนหมดแล้วก็เอาไป
ใบมาใบมาด้วยครับ
ตะไคร้แล้วก็ใบมะขาม
ถ้าจะสังเกตได้ว่าครับแต่ละอย่างมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากนะครับ
ใช่ครับ
อืม เอาพิมเสนการบูน
ทุกอย่างเป็นกลิ่นกลิ่นสดชื่นนะครับ
เอ๊ะอันนี้มันเกลือเนี่ย
อ่ามา นี่พิมเสนนี่การบูนยกมาลูกยกมาให้หมดเลย
กระบูนอ่ะ
แม่เกลือด้วย อ่า นั่นแหละ
เนี่ยกระบูน
นี่ไงส่วนประกอบของลูกประคบ อืม
ไม่มีทางทำไม่ได้
ผ้ากับเนี่ยผ้ามาด้วยผ้าห่อเนี่ย มันจะมีอย่างเงี้ย โอ้ โอเค ครบ นี่ก็เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการทำเนาะ
ครับก็
ครับผม
โอเค แล้วเราจะเอาสรรพคุณไหม
สรรพคุณของแต่ละอย่างครับ
อ๋อสรรพคุณก็ โอเคครับ
อ่าหัวไผ่ช่วยในการอะไร
เดี๋ยวสรรพคุณค่อยมาทำ
อ่า ตามใจ
แต่สุดท้ายไป
อ่าครับเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ
เอามา มา
ครับ
เอาครกมาตำเอามา เอาเขียงมาลูก เอาเขียงมาก่อนมาหั่นอืม
กล้อง
เอารุ่นมา
เดี๋ยวกล้องหลังเลยกล้องหลัง
เอาเอาอันนี้มา
ใช้มีดไหนครับ
มีดหั่นหั่นเข้าไปหั่นตะไคร้
ไอ้ตู้ทุกคน
เตรียมกำลังมังมา เอาไฟก็มิ่นมา
ครับตอนนี้เราก็จะมาเริ่มทำรูปประคบ
สาธิตวิธีการทำ
กันแล้วนะครับ
อืม
แม่ครัว แม่ครัว
เอาเอาไฟมา
ในการทำนี่ต้องใช้อะไรก่อนครับ
อ่าใส่อะไรก็ได้ใส่ลงไปให้หมดใส่ทุกอย่างลงไปอ่าใส่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วค่อยตำ
หนูหนูต้องหั่นอันนี้ใช่ไหมครับ จะหั่นไม่ได้
นั่งให้หมดดิไอ้บอสไอ้เหี้ย
แค่นี้
หั่นแบบเป็นแว่นๆเฮ้ย
เอาแค่ แค่นี้
อุ้ย
ถึงก็อย่างแรกเราก็ตำ
ใช่
หนูหั่นถูกไหม
ไฟก่อนเลยนะครับ
ได้ได้เล็กๆใหญ่ๆ
กล้องสังเกตท่านั่งครับ เป็นกุลสตรีไทยมากครับ
เนี่ยเราต้องตำไพก่อนใช่ไหมครับอย่างแรก
ครับตำแค่พอไม่ต้องแหลกมากเนาะ เดี๋ยวเวลาห่อแล้วมันจะเป็นน้ำผิวมะกรูดที่หั่นไว้เอามาเลยเดี๋ยวเอามาใส่กระมังเลย เอาแค่บัได้ลูกหนึ่งก่อน แค่พอได้ใช้งานนะ
นี่ครับ
ลูกหนึ่งนี่ใช้ประมาณเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่ เนี่ยก็กะกะเอาแล้วดูความเหมาะสม เอามะขามใส่เจมใส่ไปเลยเออเอาเออใบมันเอาไปเลยใบมัน
ส่วนประกอบครับจะเป็น
ผิวมะกรูด
ผิวมะกรูดครับ ซึ่งมีความหอมในตัวผิวมากนะครับ
ไข่ก็หอมไหม
หอมครับได้กลิ่น
ส่วนใบมะขามนี่จะเอาแต่ใบนะครับ ไม่เอาก้าน
ก้าวชนินบอกแล้วว่ากินไม่ได้
ให้ดมได้อย่างเดียวใช่ไหม
ไว้ไปทางนู้นให้หน่อยข้างๆไอ้ก้าว
ถ้าใครจะหลับอยากลองตำมั้ง
ได้ครับได้ครับผมครับแหม
อ่ามาทีไปเออทีละชิ้นให้ดูว่าจะได้ป่ะอะเต็มที่อะ
อันนี้ผมต้องใช้ถุง
เอาตามไปเดี๋ยวป้าตักตักออกให้
มันมันแสบปะครับ
ไม่แสบไม่แสบ
มันกระเด็นปะครับ
ไม่กระเด็นอ่า
อ้าวนี่
ไปแล้วครับ ไม่กระเด็นหรอกครับ
ค่อยๆอ่า
ก็ถ้าตามดีๆก็ไม่กันเลยนะ
ถ้าตำดีๆก็ไม่กระเด็นหรอกครับ ทำอย่างเงี้ยไม่เหลือ
อ่าเอาไป
ลองใหม่ลองใหม่
อย่างหัวเดียวหัวเดียวเดี๋ยวมันกระเด็นใส่หน้าอ่าโอเค
ใช้ทีละหัวเลยนะครับ
อ่าอ๋อจริงๆเขาต้องหั่นแต่ป้าเล็กลัดขั้นตอน
อันนี้ปริมาณต้องใช้เท่าไหร่ครับ
ดูความพอเหมาะเนาะ
ดูตามความประมาท
เอาต่อไปพอแล้วเอานี่เอา
ดูตามอาการหรือว่าอะไรครับ
เอาแค่เอาแค่
ต่อไปเป็นขมิ้นนะครับ
ต่อไปขมิ้น
การของคนมา
อุ้ยอุ้ย
อ้าว
สีน่ากลัวมาก
สังเกต สีนี่สดใสมากครับ เป็นสีส้ม
อ่า
อะเขาไม่ได้สีเหลืองอะ
กลิ่นแรงมากครับกลิ่นแรงมาก
ขมิ้นนี่เดียวใช่ไหมครับ นี่ครับ สีส้มครับ
ทำได้
ขัดแล้วผมขาวป่ะครับ
คงต้องขัดทั้งสวนนะครับ
โดนครับโดน
หยอดไปใหญ่เลย
เอาคำนี้ไม่ได้สีเหลืองหรอ
ลองดูเปล่าเสียรัง
อ่า
อะต้องดูเสียรังแล้ว
ฝรั่งทำนะครับตำนี่นะครับ
เราเราเอาต่างชาติมา
นี่ฮะ
เรา
ที่
ฝรั่งฮะ
เราเราได้
หลงใหลในวัฒนธรรมของไทย
เราได้เชิญชาวต่างชาติมาตำนะครับ
นี่ครับ
ซึ่งหลงใหลในวัฒนธรรมไทย
มาจาก
หลงไหลมากครับ
หลงไหลกันอยู่แล้ว
Can you speak Thai
ตัวแหลกครับตัวแหลก
นก
มาจากประเทศมอญ
No กูพูดไม่ได้
อ่ะ
ผู้ชายไม่ได้
จะกินปลาร้าได้ใช่ไหม
เยอะเลย
นะครับ
เอาโอเคครบแล้ว
แล้วนี่บรรยาย
ผิดมาก
คุณสมบัติครับหมดยังครับ
อ๋ออ๋ออะไรผมเออมาจะมายายได้เลย
ไม่หาแค่เดียว
โอ้โหเมธ
ยายยาย
ก็พูดขึ้นมาเลย
เฮ้ย จับกล้องมาที่กูเลยก็ได้นะ
ไม่ต้องทำทำพักเดียว
ก็คือ
พักเดียว
ในสมุนไพร
เปียวเปียว
ในตัวลูกประคบนั้นอ่ะ
มึงอะมึงอะ
ก็คือ
มึงจับเอิร์ธ
จะมีไพลนะครับไพลเนี่ยจะช่วยแก้ปวดเมื่อย ลดการอักเสบและฟกช้ำนะครับ ขมิ้นชันก็คือจะช่วยโรคผิวหนังนะครับ แล้วก็ช่วยลดการอักเสบด้วย ส่วนผิวมะกรูด จะมีน้ำมันหอมระเหย แก้วิงเวียน และมีกลิ่นที่หอมมากนะครับ
หั่นแล้วเจมไม่หั่นไม่เหลือ
ตะไคร้หรือตะไคร้บ้าน
อ๋อหั่นอีกหั่นตะไคร้หอม
จะมีกลิ่นที่หอม
แค่นี้พอครับ
อีก
ครับ ใบมะขามช่วยทำความสะอาดผิว
เดี๋ยวหั่นทิ้งหลายๆแท่งเลย เร็วๆเลยอะปึ๊บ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 เลยอะเอารัวๆเลยอะ
ช่วยอาการ ลดอาการฟกช้ำนะครับ
ได้ขาด
แล้วเราก็จะมีใส่เกลือ เกลือเนี่ยจะช่วยดูดความร้อน แล้วก็จะช่วยพาตัวยาในลูกประคบเนี่ยซึมเข้าสู่บาดแผลนะครับ การบูนจะช่วยทำให้กลิ่นของลูกประคบเนี่ยมีความหอมมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะบำรุงหัวใจได้ด้วยนะครับพิมเสนก็คือจะแก้พุพองและก็ผดผื่นบำรุงหัวใจครับ นี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆ ในลูกประคบนะครับ
กล้องแดงสีแดงไม่แดงกล้อง
ครับ แล้วก็มาชมการทำกันต่อนะครับ
ตามทำพอพอประมาณเนาะ
ครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสมุนไพรที่หาได้ง่ายมากเลยนะครับ ตามบ้านเรา ซึ่งถือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ดีมากเลยครับ ที่มีสมุนไพรดีๆ อย่างนี้ ต่างชาติเห็นแล้วก็ยังต้องหลงใหลนะครับ เราก็ มาดูครับขั้นตอนก็ การเตรียมวัตถุดิบก็เสร็จกันหมดแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการทำขั้นตอนอะไรต่อไปเหรอครับ
ก็เดี๋ยวตำเสร็จก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ห่อ
ครับ
เจมส์ไปเอาที่ประคบจะประคบไหม
อันนี้ทำเสร็จแล้วเหรอครับ
ไม่ใช่ เดี๋ยวประคบให้คนที่ก็เป็นของจริง
อ๋อ โอเค
ได้ได้ของจริงด้วย
โอเคโอเค
จับไปเจมส์ไปเอาหม้อตรงเครื่องเจมส์ไปเอาไปเอาหม้อตรงเครื่องซักผ้า
ติดตาม
เอากุญแจเปิดบ้านน้อยด้วยนะ
ช่วงนี้ครับช่วงครัวแล้วแต่คิดครับ เราได้ชาคิดมาตำเลยครับ
เฮ้ย
เราเชิญชาคิดมาตามเลยนะครับเนี่ย
ดาราใหญ่
ดาราใหญ่ครับรุ่นใหญ่
โอ้ป้า
เขาเรียกว่าตีท้ายครัว
แน่นมากครับ
ตีท้ายครัว
ตอนนี้ความสัมพันธ์กับคุณวุ้นเส้นเป็นยังไงบ้างครับ
เออตอนนี้เรา
มีลูกกันแล้ว
เพิ่งไปฮันนีมูนที่ฝรั่งเศสมาไม่เหรอ
แต่ผมไปฮันนีมูนมาครับ ไป
ฝรั่งเศสที่มีหอยเฟลครับ
ใช่ครับมีข้าวหลามนะฮะ
โฆษณานิดนึงก็ดี
ข้าวหลามช็อตโฆษณานิดนึง
ข้าวหลามแล้ว
ใช่ครับอ๋อ
ไอ้ใหญ่ครับ แล้วไอตัวลูกมะกรูดนี่เราที่เหลือนี่เราเอาไปใช้ทำอะไรเหรอครับ
ก็เอาน้ำไปสาบีบสาผมได้ค่ะ
อ๋อ
ล้างน้ำเลยครับ
น้ำบีบข้างใน
ครับ
จะใช้ผิวมัน
เนี่ยครับจะมีลูกมะกรูดที่เราไม่ได้นำไปใช้ในลูกประคบนะครับ
อ่า
เรามาบีบ
เราก็จะนำไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ เช่นยาสระผม หรือน้ำยาล้างจานเป็นต้นนะครับ
ถูกต้องเก่งมา
นี่เก่ง
ก
อันนี้นะใส่เกลือไปนะครับ
เกลือ
เฮ้ยนี่มันของปลอมนี่หว่า
บีบใส่ผมอย่างเงี้ยเหรอ
ลงเกลือ
ไม่ต้องเอาไปใส่ใส่ใส่เป็น
กูตาไม่ทัน
แล้วมันทำให้ผม มันทำให้ผม
อยาก
เปิด
อะไรครับ
เล่นมุกบ้าง
ประตูบ้านแล้วเอาปลั๊กไฟมา
มันทำให้ผมเป็นยังไงเหรอ
นุ่ม
นุ่ม
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ลองไหม
ลอง
อันนี้พิมเสน
พิมเสนนะครับ
อ้าว
จะมีกลิ่นที่หอมเลยนะครับ พิมเสน
เมื่อกี้เกลือนะ
กลิ่นเตะจมูกมาก
เอามาแลกกับเกลือเลย
อ่ายางมัดไหนการ
พิเศษแลกเกลือ
มันทำมาจาก
บูน
มันทำมาจากอะไรครับ
พิมเสนนี่ใช่เวิร์ดป่ะครับ
ต้นมัน
ต้นต้นพิมเสนเหรอครับ
ไหนอีกถุงนึงอ่ะ
ไปเล่นอะไรครับไปเล่นอะไร คืออะไรวะ
นี่การบูน
เอ้า
เจเจมไม่ไปเอาผ้าไอ้กรรไกรมาตัดผ้า
การระเบิดพิมพ์เสียงต่างกันอย่างไรครับ
มันต่างกันตรงไหนครับเนี่ย
อ๋อกรรไกรเมื่อกี้มีกรรไกรอยู่
อ่าดูสิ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 มันคนละอย่างนะครับ
อ๋อ อันนี้มันมีเกล็ดเกล็ด
ใช่
พิมเสนจะเล็กกว่า
เห็นไหมมันมีเกล็ดเป็นนี่เห็นไหมมันจะละเอียดกว่ากันเห็นไหม
อืมกลิ่นใช่เลย
พิมเสนจะละเอียดกว่าการาบูน
นึกถึงยาดมที่บ้าน
อ่าเขาต้องใส่
ยาดมตารอยยิ้ม
ต้องใส่พิมเสนการบูรอยู่แล้วนะมันยาส่วนประกอบของยาดม
โฆษณาครับยาดมตารอยยิ้ม คิดมาเพื่อคุณ
คิดอีกแล้วอ่ะ
ต้องโฆษณาข้าวหลามนิดนึง
ยังติดใจอยู่
ข้าวหลามช็อตของเขาดีจริงๆแล้วเยอะแล้ว
สีทับสามนี่ผลิตภัณฑ์เขาเยอะจริงๆนะครับ
แบบผลิตมาในไร้สาระมาก
แข็งมากเลยครับ
ใส่ทั้งก้อน
บิดเลยครับ
โอ้ใส่ทั้งก้อนเลย
แดงไม่ได้ใส่ทั้งก้อนเลย
ไม่แดง
ใส่ทั้งก้อนไม่ได้เดี๋ยวสลบ
เดี๋ยวสลบ
กินมันแรงมาก ทาไม่ร้อนมาก
แล้วมีฤทธิ์เยอะครับ
แล้วก็ตำตรงนี้เลยครับ
ไม่ตำแค่เนี้ยคลุกให้เข้ากันอ่า
คุกเลยครับ ใส่ถุง ว่า
ถุงมือวิเศษ
คุกครับ ใครจะคุกครับ
ตอนแรกมือเปล่าเลยฮะ ขอแรกมือเปล่าครับ
นี่ครับพี่กล้าชนินขอ
อ๋อไม่เอาค่ะแสบมือค่ะ
อ๋อไม่ได้
เอาใครจะใครจะคลุกมือเปล่าๆเลยเชิญ
แสบมือเหรอครับ
อ้าว
ต้องน้ำไหมเนี่ย
อืมเสี่ยงเสี่ยงต่อการเสียชีวิตด้วยนะ
เดี๋ยวมันมีแต่สมุนไพรจะกลัวอะไรครับ
ไปเตรียมแมวกันไกรตัดหญ้ามาตัด
เอาสิ เอาสิ
นี่กันไกลอยู่นี่ครับ
อ่าตัดผ้าเลย
เฮ้ยมันกายเรานี่
ลงของครับตรงนี้เหรอ
แต่ผ้าแต่ผ้า
ถ่ายได้อะไรก็ได้
นี่นะครับก็ถึง
นิ่งๆสบายสบาย
ตอนนี้นะครับกลิ่นแบบว่า
เฮ้ยเอาน้ำไป
หอมมากครับ
น้ำมาจากไหน
ดมแล้วสดชื่นเลยนะครับ
น้ำน้องนี่มาเจ๊เลย
เอา
ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่สดชื่นมากครับ
ผ้าเอิร์ธ
เอาที่จำหมู
ผ้าเราตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมนะมันจะออกสวย
ตัดสี่เหลี่ยมขนาดเท่า
จตุรัสใช่ไหมครับ
ครับ
ไหร่ครับ
ตอนนี้ครับเราก็กำลังจะตัดผ้าครับตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ
อ่าเห็นไหมเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยลูกประคบลูกมันได้แค่เนี้ย
ตัดมุมไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับเห็นไหม
น้ำอะไรรู้เนี่ย
ได้ลูกใหญ่มากเลยนะ
พอพอ
อ้าว
พอปะเนี่ยนี่ใช้ลูก
ก็
เดี๋ยวแต่ออกก็ได้เกิน
เดียวเหรอครับ
ปกติต้องใช้สองลูกแต่เนี้ยลูกเดียว
โอ้โห
อ๋อ
เป็นใจเอาใจ
เราจะมาดูขนาดของผ้าที่จะเป็นผ้า
เอาใจเอาใจ ไม่เอา
ของลูกประคบนะครับ
นี่ไง นี่ไง
ได้แล้วใช่ไหม
กันไกรนี่ครับ
อื้อหือ
ปิ้ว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 เก็บมือ
ดูจากกันไกลไม่น่าตัดเข้าเลย
นี่คือผ้าครับเนี่ย
เรียกผ้าขาวได้ดิสำหรับ
ผ้าลายดิบนะครับ
ผ้าขาวได้ดิบนะครับ
ได้ดิ
จับมุมนู้นลูกจับ
นี่คือล้างน้ำเปล่าก่อน
จะกินเยอะนะครับพยาธิ
เอาอีกทีนึงครับครับล้างถูช่วย
ได้ดิบนี่เองมันดิบ
ทำไมใส่วางเลยตั้งเลย
อันล้างไหมครับ
ไม่ต้องครับ
จับได้ด้วย
ไม่ได้กินเว้ย
โอ้ยลอง
เออ ไม่ได้กิน
ครับ
ปล่อย
โอ้
ปกติเขาจะใช้คู่หนึ่ง
ลูกหนึ่งมันอย่างนี้เหรอครับ
ใช่
อ๋อไม่เคยอย่างลูกหนึ่ง
อันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าทำเพื่อขายได้ตังค์เยอะไง
อ๋อ
อันนี้ทำเพื่อใช้สำหรับลูกค้าจะต้องใช้ใหญ่ๆแล้ว
อ๋อ
มันจะได้ได้
ใหญ่มากเลยครับ
ใช่
ไม่เล็กนะครับ
กลุ่มกลุ่มของเรากลุ่มของเรา
กลุ่มของพวกเรา
ภูมิปัญญา
ปุ่มปุ่ม
ไม่เล็กครับ
ไม่ครับสโลแกนของพวกเราครับ ไม่เล็กครับไม่เล็ก
ขอขอดูหน่อยครับ
เล็กว่าอันใหญ่ๆชอบ
อันนี้ก็เก็บไว้ใช้ได้อีก เดี๋ยวโชว์ผ้านะ
ใช่
เก็บไว้นะ
นี่ผ้าครับขนาดประมาณ
พอเหมาะ
45เซนติเมตรได้นะครับ
พอเหมาะพอควร
ใช้กำลังดีครับ
เปิด
ใช้เป็นตามบ้านนะครับ
อ่า
เปิดตรงไหนนี่นี่บ้านข้างมี
แล้วก็มา
ตอนนี้นะครับเราก็จะมาเอาวัตถุดิบที่เรา
สาธิต อ่าสาธิตด้วยกัน
คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับ มาใส่ในผ้าขาวบางนะครับ
ไม่เดือดเลยล่ะ
เพื่อจะทำเป็นลูกประคบต่อไปครับ
อ่า
วางเลย
ครับ
นั่งนั่งนั่งนี่มันน้ำยำนี่นะ
น้ำยำยำ
โหยกิน สดชื่นมาก
รวมแบบทุกอย่างเข้าด้วยกันอะ
นี่แหละครับ ประโยชน์ของสมุนไพรไทยครับ
ของก็ดีจริง
ได้เรื่อง
ของสด
นี่แหละครับเราก็จะมาครับ
เอิร์ธก็จะโดนครับ
ประคบเมื่อไหร่
ได้เรื่อง
นี่ประคบเลยครับ
นะเขาที่เขาทำขายนิดเดียวใช่ไหม
ครับ
ครับผม
เออไม่ทราบว่าผมเห็นบางที่อย่างเงี้ยเขาเอาวัตถุดิบที่คลุกเคล้าเสร็จแล้วเนี่ยบางที่เขาไปอบให้ไปเป็นสมุนไพรแห้งอะครับ
สุขภาพคุณจะดีเท่ากับ มันสดเพราะมันแห้งแล้วกว่ามันจะ
ครับ
อย่างเงี้ยสดเนี่ยได้ผลดีที่สุดเลย โดยเฉพาะขาหนู
ครับ
หนูจะประคบให้ดี
อ่า
จะประคบให้ตาย
น้ำตั้งแล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่
วิ่งมาครับ
แล้วเดือดยังเดือด
ประคบสองสามทีเอิร์ธวิ่งได้
เจมเจมตั้ง
น้ำตั้ง
เอิร์ธวิ่งไปถึงปากซอย
แล้วฝาอยู่ไหนอะเจมฝาอยู่ในหม้อแล้วเอานั้น
แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล
ไปนู่นดิไอ้ฟ้า
ตั้งเลย
แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลต่อ
ตั้งไปให้สุดเลย
เห็นบางที่เขาก็ประคบแบบเขาก็เป็นแห้งๆนะ
กลับมาบอกของไม่ดีเลย
แห้งอะคือมันจะไม่ค่อยมีคุณภาพ
เขาเอาไปอบโรงพยาบาลหน่อยวันนั้น
เอิร์ธ
ก็ไปตากแห้ง
อ๋อ
ตากไว้แล้วก็ค่อย
ตั้งน้ำครับ น้ำยังไม่
นั่น
ค่อยเอามาใส่ในผ้าขาวบาง
เดือด
ถูกต้อง
สวัสดีครับ
เอิร์ธจะวิ่งป๋อเลยครับ
ผ้าขาวผ้าขาวถูกต้องตากมา
วิ่งป๋อเหมือนเกิดมา
วิ่งไปวิ่งกลับมาบอกว่าของไม่ดีจริง
เจมเอานั้นมาเปิดสุดเลยมันจะได้เดือดเร็วๆน้ำนิดเดียวสิ
อ่าใครเตรียมเดี๋ยวกูจะไป
ๆก็ไม่เหลือนะฮะ
เข้าฉากแล้ว
น้ำน้ำนิดเดียวพอเจม
จับจับเอิร์ธลงหม้อ
ไอ้ตอนนี้ครับ
ใครจะใช้โซโล่ตำต่อก็ได้ตำเลย
ตอนนี้ครับ เก้าใช่ไหม
ต่อเลยตามต่อเลยต่อเลยครับ
แล้วทำอะไรเบื้องหลังไม่รู้
ตำไว้เลย
พินโยพินโย
ภูมิปัญญาชาวบ้านครับเราจะต้องความเป็นชาวบ้านไอ้หนู ตอนนี้ครับเราจะไม่ได้ครับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ต้องมีข้าว แรงลงนะแรงลง
คุณก้าครับ แรงลง คุณก้าครับจะลองทำแบบคุณอาครับดูสักอันนะครับ
ได้
โอเคครับ
ไม่เป็น
อ้าว
ขาดเที่ยวเลย
ต้องเป็นสิ
หันหันหัน
ลองลองดูให้สักอันครับเรามาที่นี่เพื่อเรียนรู้
ตำเลยเอามาตำเลยน่ะ
มาครับ
เดี๋ยวรับเดี๋ยวรับ
ใส่ผ้าเหรอ
ครับผม
แรงลง
เราต้องช่วยกันทำหลายคนด้วย
หอมครับ
เฮ้ยโอ้โห
ลองลองดมดูนะเป็นรสชาติกลิ่นเอง
จริงนะ
โอ้โห
เจมส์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 
เก็บไปใส่หลอดยาดมเลยอะ
มึงก็ ก็เหมือนมาสวัสดีกูแล้วมึงก็ถามว่าอันนี้มึงไปอะไรมาแล้วกูจะแบบบอกว่า
ไม่เราต้องเอาตัวอย่าง
ไม่แสบอะ
มากีฬา
สีแบบสุดยอดติดถุงเลยครับ
เอ็นซีอะไรอย่างงี้
ติดมือด้วยครับ
ดีมาก
โอ้โหทะลุถุงอะครับ
เรา
เสร็จแล้วก็นำไปนึ่ง
ขึ้นได้ใช่ไหมครับ
เอ้า
ยังยังเดี๋ยวลองต่อ
เอาหม้อเอาไปไปใส่หม้อนึ่งเอาไอ้ที่ชั้นนึ่ง
ครบเนี่ยเหมือนกับมึงเพิ่งมาเจอกูไง
เหมือนกับเจอเดี๋ยวพอเออพอครบเสร็จ
วางลง
การทดลองลูกประคบ
เดี๋ยว
เดี๋ยวพอประคบเสร็จ มึงก็ต้องมาสวัสดีกูไงว่าถามว่ากูเป็นใครเพราะกูไม่ใช่ทีมงาน
นี่ครับเราก็ได้ลูกประคบมาครับ ขนาดนี่ใหญ่กว่าฝ่ามือประมาณสองเท่าเลยนะครับ
ใช่ อ๋อใช่เขานี่ฮะเขาบอกว่าเขาทีมงานเรามี
รู้สึกว่าซึมออกมาเยอะนะครับต่อไปเราจะเอามันไปนึ่งนะครับ
เป็นงาน
เอานุ่นเออนั่นแหละวางลงไปเลยถูกต้อง
ถือดิ
แล้วก็วางลงไป
วางยากจริงไอ้กำลังดีฮะรอสักพักครับ
ปิดฝาป่ะ คือทำไมเราให้ความร้อนมัน
อยากเห็น นี่ครับระหว่างที่เราถ่ายทำรายการอยู่ครับ
เราให้ความร้อนมันอะไรเหรอครับ
มีเพื่อนวิ่งมาหิวโหยมากครับ
ไปช่วย ให้ลูกประคบมันร้อนๆแล้วมันได้
ดื่มซอมบี้นะครับ
อร่อยไหมครับ
ประคบเข้ามันจะซึมเข้าไปในร่างกายเราได้ไง
เกตตู้เลยครับ
อ๋อ
เราต้องใช้ความร้อนผ่าน
ก็ไปนี่ก็เย็นแล้วนะ
ต้องผ่านความร้อนเข้าไป
กินมาก
กินได้
เอาก็เอาไปใส่ ครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาลอง
หอม สามารถไล่ยุงได้ด้วย
กับประคบกับผู้ที่แบบป่วยจริงนะครับ
ก็คือนี่ฮะตากล้องอะไรครับ
พักวัตครับ ดูขาครับ
ดูขาวครับแล้วมีผมไหม
อืม
แขนอ่อนแล้ว
เจมส์เอ้ยเจเจมส์ไปเอาข้าว
พักก็ได้พักได้กดพักได้ ไม่ต้องถ่ายตลอด
เจมส์เจมส์ไปเอาข้าวสีเหลืองมาสีเหลืองเหลืองในกระเป๋าอะใหญ่อะ
ครับนี่นะครับเราก็จะได้มาทดลอง
กล้องนี้พักก็ได้นะแต่ว่ากล้องนี้พักแล้วต้องกล้อง
มันเจอหรือ
ใช้
นี้
ยังครับ
กับลูกประคบที่เราเพิ่งทำเสร็จกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมเป็นนักกีฬาครับก็
ต้องมีบ้างนะ
ได้รับอุบัติเหตุเอ็นฉีกครับ
จะเปิดแฟลชถ่านไหม
ระหว่างการแข่งขันครับ
น่าสงสาร
ก็คือ
เออมีให้เปิดแฟลชถ่านกับปิดแฟลชถ่าน
หาหมอแผนปัจจุบันมานานแล้ว มันไม่ดีขึ้นเลยครับ กินยามันก็รู้สึกไม่ดีขึ้นเลย ก็ลองจะเปลี่ยนมารักษาแบบวิธีพื้นบ้านบ้างนะครับ
ไม่เป็นไรเวลาใช้กล้อง
ไปเอาข้าว
ครับคราวนี้
อันนี้ อันนี้
ตะกร้ามา
ใหญ่ครับ อันนี้ลองขาลองหัวครับ
ลองหัว
น้องหัวนอน
ลองหัว
ประคบ
ข้าวเหลืองเหลืองที่
เฮ้ยเนี่ยเก้าอี้เก้าอี้สีเหลืองเก้าอี้เนี้ย
ในกระเป๋าอะใหญ่ ผ้าสีเหลืองที่จะที่อยู่ใน
ก็คือผมนะครับ เอ็นฉีก มันไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องใช้ตัวอีกเอาผ้ามาห่อลูกประคบ
ข้าวคือเหลืองในกระเป๋าอะใหญ่อะ
ประคบเป็นไหมเนี่ยเราประคบเป็นนะเว้ย
แม่หอมไหมลองดมกลิ่นดิ
พินโยพินโยประคบเป็นอะ
เราก็ประคบเป็นเราเตะบอลบ่อย
ลองดูกลิ่นของแห้งกับของสดเป็นไงต่างกันไหม
เจ็บ
อะ
ของสดกับของแห้งต่างกันไหมของแห้งมันจะไม่หอม
อันนี้กลิ่นหอม
ในของแห้ง
คุณภาพมันจะไม่มาก
เนี่ย
ถ้าของสดคุณภาพมันดี
น้ำหอมแห้ง หอมไหมครับ
เออ
นี่นะครับ หลังจากนึ่งเสร็จ
อ่ะ
กิน
ไกลอะ
อ๋อหอมครับ เจมส์มึงเอาผ้าไว้ห่อลูกประคบเว้ย
ใช่ใช่
ผมนวดบ่อยครับ ปกติผมจะไม่นวดกับหมอแบบนี้ครับ ใช่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่น
อ่านี่นะ เจมส์ดูวิ
อะ
เจมส์มาดู เจมส์เอาไปทำให้เพื่อน
เนี่ยวิธี วิธีทำครับ
นี่คือประคบร้อน
ใช่
ครบเย็นนะครับวิธีทำ
เป็นการประคบร้อนนะครับ
ครับ
นี่คือวิธีการประคบร้อน
เอาเจมส์ขาไหน
ตอนนี้เราก็ได้ทำครับที่
ปกติจะนวดที่โพโพไซดอน
ขาไหน
ต้องยก
วางวางวางลง
วางธรรมดาโอ้โหไม่เป็นเบย์
งานนี้
วางลงเหยียดมา
กินอย่างเดียวนะ
ผู้ป่วยเจม
ครับเย็นแล้วครับ
เจมส์ข้าง
ยอดยอด
นี่นะ เจมส์มันได้อย่างนี้นะ
นี่ประคบนะครับ
อย่างนี้อย่างนี้นะ
ถ้าตอนมาครบนะครับ
เนี่ย
ประคบประคบเบาๆนะครับ เป็นไงบ้างความรู้สึก ร้อนไหม
ทำหน้าฟินหน่อยครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็คือ มันรู้สึก
เฮ้ย
เบาๆที่ขา
เข้ากล้องมาปุ๊บ
มันจะเบาๆ แล้วก็อุ่นๆ ร้อนๆ
เหมือนจะบินได้
ครับ
เจมส์ค่อยๆทำอย่างนี้
สายจะร้อน
อะเจมส์จับค่อยๆอย่าไปแช่
เหมือนจะบินได้ใช่ไหมครับ
ลองทำดูฮะ
นะยกยกยกใหม่ๆ เพราะมันจะร้อนมาก
ลองทำดูครับ
อ่า ฝึกฝึกให้เป็นหมอ
นี่ฮะเราจะลองทำดู
แล้วประคบใช้เวลานานเท่าไหร่ครับในการประคบ
ประมาณครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
หลับไปก่อนครับ เดี๋ยวเสร็จปลุกครับ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงครับในการประคบ
หลับหลับได้ตื่นหนึ่งเลยครับ
เดี๋ยวนี้เราลองครึ่งครึ่งหนึ่งฮะสิบนาทีพอครับ
เจมส์ไม่ใช่อย่างนั้นทำอย่างนี้
เอาจริงแต่ว่าเดี๋ยวตัดต่อเอา
อย่างนี้
กดไป
ใช่ต้องกดลงไปหน่อย ให้เส้นมันหย่อน
อ๋อไม่แบบนวดๆด้วยครับ
ใช่เห็นไหมนี่ของจริงเนี่ย ที่ห่อเพราะอะไรครั้งแรกมันขึ้นไหมอะ
มันร้อน
มันร้อนมาก ต้องใช้ผ้าห่อ ถ้าไม่ใช้เดี๋ยวไปโดนผิวเขาไหม้หมดเลย
นี่ไหม้เลย
อันนี้รอยไหม้อะไรครับเนี่ยรอยไปแช็คใช่ไหม
ไม่ใช่ไหมไม่ได้โดนไปแช็กหรอกโอ้เจ็บ
นั่นแหละต้องอย่างนี้แหละถึงว่าโดนโดนที่มีปัญหาเห็นไหม
น่าเป็นตรงไหนแล้วตุ่ม
อ่ายกขาขึ้น วางลงไปเออเจค่อยๆขยับให้เขา
ประคบต่อมากคบหน้านี้
แก้มครบหน้าต่อแก้มมา
เออตั้งแต่ที่ประคบด้วยลูกประคบไม่เล็กนะครับเนี่ย ผ่านเวลามา 30 นาทีเนี่ย ตั้งแต่ที่มาเริ่มกันเลยเนี่ยรู้สึกแตกต่างจากเดิมหรือว่าเป็นอะไรบ้างครับ
ก็คือตอนที่ผมมานะครับ ผมจะรู้สึกเสียวบริเวณที่เอ็นฉีกครับ แล้วผมก็จะเดินไม่ได้เลย เดินไม่ค่อยได้
เดินไม่ค่อยได้
ต้องใช้ไม้เท้าในการช่วยประคองในการเดินครับ แต่หลังจากที่ประคบเจ้าลูกประคบอันเนี้ยครับ
ลูกประคบ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมง รู้สึกว่ามันเบาขาบริเวณตรงที่เอ็นฉีกครับ รู้สึกว่ามันเบาขึ้นมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าอาการปวดเนี่ย เริ่มจะทุเลาลง
เราลง
ครับ ผมก็รู้สึกว่าไอ้เจ้าลูกประคบอันเนี้ย
ไม่เล็กนะครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ ครับ
คือทายามาตั้งหลายครั้งแล้วก็ยัง แต่พอมาอันนี้มันทำให้ดีขึ้นมาก
ครับใช่ครับ ปกติผมก็จะรักษากับหมอวิทยาศาสตร์ก็คือจะกินยาคลายกล้ามเนื้อ จะนวดปกติครับ เพราะผมเป็นนักกีฬาอยู่แล้วครับ
เออคือถ้าเราพูดกันเฉยๆเนี่ย คือคนดูเขาก็แบบไม่ค่อยเชื่อเราอะอยากให้แบบทดสอบประสิทธิภาพจริง ๆ ของลูกประคบเนี่ยครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเราก็มาลองเดินกันดูเลยก็ได้ครับ
นี่
นี่
เดินไม่ได้
ไอ้ก็วอร์มไง
Loving you too much so much loving much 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 อ่า
ลองลองวิ่ง
ลองวิ่งดูหน่อยไหมครับ
เราไม่ใช่มันเฮ้ยไอ้เอ็นหลังข้อมันหายจริงนะ
ลองวิ่งดูสิครับ
เฮ้ยจริงๆจริงๆนี่ไม่ได้เฟกจริง
ก็ลองวิ่งดูสิครับ
ก็ลองวิ่งดูสิ
อะลองลอง
ๆเฮ้ยเดี๋ยวเขาหมอยังไม่กล้าวิ่งว่ะ
อย่าอย่า
เฮ้ยแต่แต่รู้สึกเอ็นตรงหลังหัวเข่า
อย่าฝืนอย่าฝืน
หลังข้อ
เอาแค่เดินเดินก่อนลองเดิน
ไปเดินท้ายซอยเลยครับพี่เลยครับ
เฮ้ยเอ็นหลังหัวเอ็นหลังคอเนี่ยมันแบบเออ
อ่า
ว้า
เฮ้ยจริงๆครับ ผมขอสรุปนะครับ ของเขาดีจริงๆครับ
นี่
ครับสำหรับวันนี้ครับเราก็ได้รู้ประโยชน์ต่างๆ มากมายครับ ทั้งจะเป็นประโยชน์ของสมุนไพรต่างๆ และลูกประคบนะครับ ลูกประคบที่เราได้ทำเป็นลูกประคบสด ซึ่งดีกว่าลูกประคบแห้งที่มีค่าขายตามตลาดมากครับ แล้ววันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณอาใหญ่นะครับ ที่มาสอนเราลูกประคบครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราภูมิกลุ่มภูมิปัญญา
ไม่เล็กครับ
ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ว้าว
ไม่ได้เกิดเป็นซุปเปอร์สตาร์เหมือนใคร ได้แค่นี้ก็เข้าใจ รู้ดีว่ายังฝืนตัวเองมากไป ฉันก็คงไม่ได้อะไรอยู่ดีซุปเปอร์สตาร์ของเธอเป็นคนธรรมดาคนนี้ แม้ไม่ดังมากมายก็รู้สึกดี ขอแค่เพียงได้มีตัวเธอคนดีอยู่ข้างกาย.